โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง และสามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Facebook ของผมนะครับ เขมชาติ ดวงมณี คนเดียวกันกับคุยครับ สามารถติดต่อที่ช่องแชทเขมชาติ ดวงมณีได้เลย และนี่ก็เป็นช่อง YouTube ที่ลงคลิปที่ผมตัดต่อทุกคลิปครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้เลยครับ เขมชาติ ดวงมณี ภาษาไทย สวัสดีครับ ผมคุยเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับจะมากับทุ่นใบไม้ครับ ซึ่งเป็นทุ่นใบไม้ตัวเบา วันนี้จะมากับเจ้าเบ็ดคอสับช้างครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่มันคมมาก แต่ข้อเสียของคอสับช้างก็คือมันไม่ทนครับ เราตกถ้าเราตกได้เยอะเนี่ย ผมใช้รอบเดียวครับ แล้วก็เปลี่ยน แต่มันคมแล้วก็บางมากครับ ส่วนคันที่ใช้ในวันนี้ก็คือโปกีออปติมัสครับ ซึ่งเป็นตัวเก่าครับ รุ่นเก่าครับ ปลายสีขาว ตัวนี้เป็นเวท เอ็ม แอล ครับ ซึ่งจะเป็นคันที่ค่อนข้างที่จะแข็ง ผมชอบใช้ครับ เพราะว่ามันสามารถ control ตัวกุ้งได้ง่ายครับ ตอนเราเอากุ้งขึ้น แล้วตอนที่ผมวัดมันก็กระตุกนิดเดียวครับ ใช้จนชินแล้วครับ ใช้บ่อยแล้วเราก็สวมชุดตกลงไปที่ปลายคันครับ วัดระดับน้ำให้ stopper ตัวล่างแตะน้ำครับ นี่ครับ ระดับนี้เลยครับ พอเราวางทุ่นลงไปนะครับ ทุ่นจะเอียง สี่สิบห้า องศา กับผิวน้ำ การตกทุ่นใบไม้ชุดเบาตัวนี้นะครับ จะต้องใช้เบ็ดที่มีลักษณะหรือมีน้ำหนักเบาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าใบไม้ตัวนี้เป็นใบไม้ที่บางและเบามาก แต่ข้อดีของชุดใบไม้ชุดนี้ก็คือ มันสามารถมองเห็นได้ในระยะไกลครับ แล้วก็อาการมันเร็ว เราก็ทำการตัดเหยื่อครับ ตัดเป็นชิ้นยาวๆ แล้วเราค่อยซอยเป็นชิ้นเล็กๆ บ่อนี้ไม่อนุญาตให้ใช้หัวเชื้อนะครับ พอตัดเหยื่อเสร็จก็เกี่ยวเหยื่อลงไป ในกรณีที่เขาไม่ให้ใช้หัวเชื้อนะครับ เราก็พยายามเคลื่อนที่ตัวทุ่นของเรา ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า มันไม่สามารถรวมตัวกุ้งมาอยู่จุดเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ มองคนที่ไปตกบ่อยๆครับ เขานั่งจุดไหน จุดนั้นคือ หลุมของกุ้งครับ เราก็ พยายามไปนั่งใกล้ๆเขาหรือว่าพยายามไปนั่งกับเขา หรือถ้าวันหลังมาถ้าไม่มีคนจุดนั้นเราก็รีบไปนั่งเลยครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้หัวเชื้อมันไม่สามารถที่จะรวมตัวกุ้งมาอยู่ที่เดียวกันได้ พอผมเกี่ยวเหยื่อผมก็ค่อยๆหย่อนลงไปครับบริเวณขอบออก ที่สำคัญก็คือเราต้องทำสายให้มันสั้นๆนะครับจากปลายคัน เพราะว่าเราจะสามารถลังสายไว้ที่บริเวณออกซิเจนได้ นะครับ พอมีอาการ ผมช่างก็ดูที่ปลายคันครับ ปลายคันงอก็สับ สโลแกนของบ่อนี้ครับ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง เป็นบ่อที่อำเภอชุมแพนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้ว เป็นบ่อที่ปล่อยมาตรฐานมากบ่อหนึ่ง เท่าที่ผมไปตกมา นี่ครับ ค่อยๆหย่อนลงที่ขอบออก แล้วเราก็ลังไว้ครับ เหมือนกับกระดานโต้คลื่น มันจะสไลด์ไปเหมือนเวกบอร์ด นะครับ เราลังไว้ พอไม่มีอาการเราก็ปล่อยให้มันลอยออกไปครับ นะครับ ลอยออกไป เจอตัวกุ้งก็จมลงไปอย่างนี้เลยครับ มันเห็นชัดครับ มันใบใหญ่ครับ ใบไม้มันเห็นชัด เรียบร้อยมาครับ นี่ครับ เจ้าขอสับช้างครับ บางและก็คมมาก สับเบาๆก็ติดครับ ค่อยๆหย่อนไปบริเวณออก แล้วเราก็ลังไว้ครับ ลังไว้ ห้าถึงสิบ วินาที เนี่ยครับ ลังไว้ มันก็ค่อยๆถูกพัดออกไปครับ ถ้าเราไม่ลังไว้มันก็จะโดนพัดออกไป ทำไมถึงลังไว้บริเวณออก เพราะว่าบริเวณออกกุ้งมันเยอะครับ กุ้งเป็นสัตว์ที่ต้องการออกซิเจนสูง พอเขาปล่อยลงไปมันก็จะเดินไปบริเวณออกซิเจน ถ้าออกตัวหน้าเราไม่มีเราก็ไปเล่นออกตัวข้างครับ ถ้าไม่มีคนมาตก นี่ครับ ลังสายไว้ พอไม่มีตัวเราก็ปล่อยครับ ปล่อยให้ตัวคลื่นเนี่ย ตัวทุ่นเนี่ย โดนออกพัดออกไปเรื่อยๆครับ สังเกตดูนะครับ มันจะตั้งอยู่ในลักษณะนี้ ผมไม่ได้ตั้งให้มันนอนนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งให้มันนอนเนี่ย ตอนทุ่นถอน เราจะไม่รู้ว่ากุ้งกินนะครับ แต่ถ้าเราตั้งให้มันเอียง สี่สิบห้า องศา พอเวลากุ้งกินจมลงไป มันจะตั้งตรง ตั้งฉากกับผิวน้ำ อย่างเงี้ยครับ ตั้งตรงแล้วค่อยๆจมลงไป เราก็ล้างสาย แล้วเราก็วัดครับ เรามาดูอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ มันจะเอียงค่อนข้างที่จะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา มันขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำแต่ละที่ด้วยนะครับ พอมันเลื่อนไปความลึกของน้ำก็เปลี่ยนไป ปกติแล้วมันจะเอียง สี่สิบห้า องศาเนี่ยประมาณนี้ครับ พอมีอาการมันจะตั้งตรงครับ ถ้ากุ้งกินจมลึกลงไป มันจะตั้งตรงและจมลึกลงไป แต่ถ้ากุ้งกินอีกอาการหนึ่งคือกุ้งกินถอน มันจะนอนราบกับผิวน้ำครับ นะครับ จมหายไปแล้ว นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สับเลยครับ อันนี้เป็นภาพรีเพลย์ให้ดูครับ เป็นภาพสโลว์ให้ดู จะช้าหน่อย เพราะว่าจะทำให้ดูชัดๆเลยครับ นี่ครับ ชุดตกทุ่นใบไม้กับเบ็ดขอสับช้างชุดละ สองร้อยบาท เต็มปากครับตัวนี้ ถ้าการอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเต็มปากครับ เริ่มตกที่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ สิบหกจุดศูนย์สี่ ผ่านไปสี่นาทีซัดมาแล้วสองตัวครับ นะครับ เกี่ยวเหยื่อแล้วก็ค่อยๆหย่อนไปที่ขอบบล็อก แล้วเราก็ลังไว้ครับ ทุ่นใบไม้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนี่คือข้อดีของทุ่นใบไม้ แล้วก็มันต้านออกได้ครับ มันโตออกมันสไลด์ไปตามแรงของออก นะครับ พอไม่มีตัวเราก็ค่อยๆปล่อย มันถอยออกไปเรื่อย แล้วเราก็ลังไว้ครับ ประมาณห้าเซนติเมตร ถ้าไม่มีตัวเราก็ปล่อยออกไปครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ เซน ให้ตัวทุ่นเคลื่อนที่ตลอดเวลา เพราะว่าบ่อนี้ไม่ใช้หัวเชื้อครับเนี่ยครับ จมค้างลงมาอย่างนี้ก็นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม วัดเลย เรามาดูอีกรอบครับ นี่ครับ สี่สิบห้า องศา พอมันตั้งตรงแล้วจมลงไป ถ้ามันจมลงไปหมดทั้งใบเราก็ชั่งได้เลยครับ นี่ครับ ค่อยๆจมลงไป พอจมลงไปทั้งใบ เราก็ชั่งได้เลยครับ ชั่งแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม ก็ซัดเลยครับ นี่ครับ ให้ดูอาการชัดๆเลยครับ วัดเบาๆก็ติดสโลแกนของบ่อนี้ ไม่ได้ดึงมันตึงเองครับ กุ้งจับดีมากครับ วันนี้มารีวิวเจ้าทุ่นใบไม้ ซึ่งเป็นใบไม้ชุดเบานะครับ ตัวนี้ หย่อนลงไปยังไม่ทันอะไรเลยครับ จับโฟกัสยังไม่ได้กินแล้วครับ โอ้โห ลงไปยังไม่ถึงนาทีเลยกินแล้วครับตัวนี้ เต็มปากแล้ว ยังจับโฟกัสกล้องไม่ได้เลยครับ เราก็รีบเกี่ยวเหยื่อลงไป ช่วงนาทีทองครับ ช่วงครับปล่อยกุ้ง ปล่อยกุ้งรองพื้น สามกิโลครับ เราก็รีบตกเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีคู่แข่ง หย่อนลงไปที่เดิมครับ บริเวณขอบออก แล้วเราก็ล้างไว้ครับ พอล้างไว้คลื่นมันก็จะพัดตัวทุ่นนะครับ ออกก็จะพัดตัวทุ่นเรา เราก็ล้างไว้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook ผมเขมชาติ ดวงมณีเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็นี่เป็นช่อง YouTube เป็นช่องที่ผมลงคลิปวิดีโอ ซึ่งไปตกทั่วประเทศ แล้วก็ทำคลิปให้กับสมาชิกได้ดูกัน และนี่เป็นเพจนะครับ เป็นเพจตกกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ผมเป็นแอดมินอยู่ ถ้าใครสนใจอุปกรณ์หรือร้านค้าใดที่จะฝากร้านสามารถฝากได้ที่เพจเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สนใจสินค้าคุยโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ